ป๊าด มื้อนี้สาวเกผู้บ่าวมาขอฮอดเรือน อ้าวบ่แม่นของเจ้าบ่ <laughs> มื้อนี้สาวจันจะแลมเนาะสละโสดแล้วผู้บ่าวมาขอฮอดเรือนพี่น้องเอ้ยอยู่ไสมาพี่ลูฟี่ลูฟี่
อ่าบอกมันแล้วเพราะว่าเจ้ามันแล้วแต่ได้บ่ผ่านนี่ก็มันนี่แต่ว่ามันอยู่ในจบในนี่ได้ได้ขันเฮานี่เอาด้วยตอนนี้แหละ
มาพี่มา มื้อนี้
ปกสเจ้าเด้จังใส่หนึ่งเจ้าก่อนถ้าว่าจะให้เส้นสองคนเจ้ากับลุงแองก็ได้หนึ่งเจ้าหนึ่งหนึ่งก่อนเพื่อลุงแองให้ตี้
จะไปเอามันมาแต่ไสสบายดีมื้อนี้ผู้บ่าวจีนมาขอสาวจันจะแลมเซ็ดเซ็ดพ่อใหญ่หยอเซ็ดสิกินข้าวอยู่นี่บ่
เออมันจำเป็นมันก็ต้องได้ถ่ายถ้าเขาบ่ได้ถ่ายรูปมันจะต้องได้เป็นสี่คูณหกอีหลีติด
เออมีมีไปหันมีอยู่มีอยู่
เออปู
ตอนแรกต้องบอกหัน
ลงลงลงนี่นี่
เออสมาโคตรนะตัวนั้นก็จัง
อันนี้สิแต่งกินเตรียมกินข้าว
มันน่ะจังอันนั้นจังให้แม่เออเอาให้แม่กันเออเออ
ปาติโต
ใครก็อยากเบิ่ง
จักละนี่แม่ใหญ่
ค่าดองร้อยสามสิบล้าน ร้อยสามสิบ
เอ้ย <laughs> เป็นสั้นบ่แม่ใหญ่นี่เอาเออเออ
สั้นแล้ว
ตัวนี้มันพูดถึกพูดถึกอันไหนสูงคอขันบ้านของบ้าน
ผู้บ่าวมาขอมื้อนี้
เสื่องไว้ดีๆเด้อเดี๋ยวอีหยอสิลาก
มันว่ามันสินอนไปเว้ากันเนี่ยมันมันสินอนพี่
เสร็จเพิ่นสิว่าหายทีละใบทีละใบตายแล้วเจ้า
ไปไปเอาไปเมีย
เอาจะขึ้นไปเอาขึ้นไปไว้อยู่เทิงบ่เพื่อนเพิ่นก็เป็นตายดีเนาะโอ้เป็นไงนะเอาขึ้นไปไว้ได้ไหมใหญ่นะ <laughs> กินข้าวเที่ยงพี่น้องกินข้าวเหนียวเป็นเสย <laughs> เนาะ <laughs> ບັນຍາກາດ ເອົາເລີຍ ໄປ ອີ່ມນະ
เลิกกินข้าวเด้ อ
ได้ดูเคยไหม
ໄດ້ເຄີຍໃໝ່
ใจเนาะ ได้เคยไหม
ລາບປາ ເຂົາຈະກິນເປັນເສີຍເนาะ <laughs> ລາບປາຕຳບັກຫຸ່ງ ໄດ້ເມນູກິນເຂົ້າທ່ຽງພີ່ນ້ອງ ລາບປາແນ່ ລາບຊີ້ນແນ່ ຕາມ
บุญแล้วบัดยามอยาก
ງບ ນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
สองโมงสามโมงเละ
ຄ່າດອງຮ້ອຍສາມສິບລ້ານພີ່ น้อง
โอ้ลืมว่าเอาส่งมากลืม
ເປັນ ເງິນບາດປະມານສອງແສນປາຍນິດໆເນາະ ສອງແສນ ກວ່າບາດ
คอยนี่แหละไม่เพิ่น
เริ่มนักขึ้นนักขึ้นได้คาลองหวานเฮาผู้ไรมาน้ำล้างอย่างบ่ได้เนาะ
ไอ้เพิ่นซีเบิ่งส่งปีกมาเรียบร้อยแล้ว
ดีแล้วมาเอาก่อนตายบ่มีเงินแต่งเมียบ่ได้เมียเพื่อนเอ้ย
ปีกมาเรียบร้อยแล้วส่ง
<laughs>
ราคาเป็นร้อยร้อย ถ้าเป็นราคาแนวนี้ฮัน
เริ่มดัง
กูสามแสนยังอีดากนิด
วันนี้เขาเฮ็ดอันนั้นเขาเฮ็ดแหงไว้เจ้าบ่เฮ็ดแหงไว้เขาเฮ็ดสมไว้
พี่ประมาณมันควรจะตัวสามแสนอยู่นะ
เฒ่าเผาแล้วเห็นเงินแต่เด้อพี่น้องเด้อสิว่าดูเจ้าบ่
ເກັບ ດີໆ ເດີ້
เด้อ
อย่างนี้อย่างนี้เสีย
เดี๋ยวนี้จะเคลื่อนได้ไหม
เก็บใบ
จับจะ
ไพ่เลยไพ่เลยก็ล้มกลมไว้ว่า
ເອົາ ເອົາ
นี่ แล้วเราแข็งได้
ເອົາໄປຝາກແບັງໄວ້
ฝากไว้
ผมเป็นข้ออมิดานได้จะไปกินเย็นบ่ได้
มันจะรักษาง่าย
อารองเหรอ
พากันกินข้าวเพล ทางนี้อีกอันหนึ่ง ทางนี้อีกอันหนึ่ง ทางนี้เขาจะกินนะ
เราบอกว่าไปปลาไว้น้ำเล่า
เอา คันบ่มีคนเก็บเอาไว้นำข่อยก็ได้ เขาสิเก็บให้ปลอดภัยแน่นอน
เออ
เออ
จังไดจูนอีอีหยอมันจะไปรักของเจ้ามันบอกว่าสวยโอกาสแล้ว
จ้าเดี๋ยวบอกซุกมาเทศอันนั้นปื้มหายแบบนักโทษอยู่อันนั้นแบบอยู่เสกตามแน่นอน
เออ
ซื้อปื้มเพิ่นหัวหนึงให้บักซุกหัวหนึงเอาจะอยากซื้อหยังล่ะบอกจดใส่ปื้มไว้เอ๋บ่นักโทษนั่นน่ะไหนจดใส่ปื้มไว้แล้วจะมีหัวหนึงเด้แต่จดไว้
อ่า
มึงคุ้มอยู่เนาะมึงก็
มีอยู่
ใช้
จดไว้
ผู้บ่าว บ่พ่อพ่อมีอยู่ผู้บ่าว
อันตรายแล้วคาลอง
เสียเขาแล้วสามสิบปลายล้านค่าตัวเขาสามสิบปลายล้าน
เออแม่นคือคือเจ้าเป็นพ่อเป็นผากทางให้ลูกเจ้าหาแสนคือว่าเขาเขาไปซี่ให้เจ้า
ทุกคนสาวจันจะแลมเลยพ่อนะพ่อตาโดน
สามปี
สามปีบ่ได้อยู่บ้านมาหอบนี่ผู้บ่าวมาขอหอเถื่อน
สามปี แล้วก็สิได้เมื่อ
เมื่อเลยบ่เมื่อไสเมื่อเมื่อเวียง
เมื่อเวียงก็เมื่อแวงแดนเอกสารแล้วก็สิกลับมาบ้านใหม่
เออดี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 ลักกี้ลักกี้ลักกี้มาพี่มาพี่เอาอีพ่ออยู่เถิง จุ๊บกระจุกกระจุก เธอจะได้ไหมใหญ่
สิขึ้นเทิงมันแต่มันแต่อาบน้ำ
เก็บไว้ดีๆเด้อกระเป๋าจะหันเด้อ
โอ้ย
<laughs> เป็นไรเคยจีน ลูกสาวเพิ่น ไปแล้ว เอาเงินค่าน้ำให้แม่ แล้วก็ไปแล้วพี่น้อง เถาอยู่เพื่อน หลังนี่ กับหลานสองคนไอ้ต่อย พอดีอยู่ข้างกันกับเพื่อนเราเนาะ พี่น้อง อันนี้ เพื่อนข้างๆกันเนาะ ขึ้นตั้งเงื่อน <laughs> ปล่อยมันปล่อยมัน โอ้ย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 มันแต่ตัวขี้ดื้อเนาะ สะหินดิอย่างนี้ <laughs> อย่าพากันลงขี้ตมเด้อ อาบน้ำตัวบางหนึ่ง ปล่อยมันใส่ปานปล่อยมันอูบมันเด้อ ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ เอ้ยตกแล้วตกแล้วอย่าไปตกอย่าไปตกอย่าไปตก อย่าไปตกแค่หน้า ลัก เปื้อนบ่ บ่เปื้อนจังไหนเบิ้งลักกี้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งใส่ จุ่มเลยเห็นบ่ฮะ จุ่มเลย <laughs> ว่ามันจุ่มเลย ว่ามันจุ่มเลย หัวมันจะจุ่ม หัวจุ่มหัวจุ่มมาแข่งกันลูฟี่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  มาสิไว้ก่อนกัน แล้วนี่ไว้เป็นไว้โอ้ โอ้ โอ้วุ่นวายเลยสามสี่ตัวโอ้ย สามสี่ตัวแบบนี้ เฮ็ดยังหัน ชีวิตของม้าหน่อยเนาะ แต่พี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็ได้ อันเห็น ก็จะมานี่เนาะอยู่บ้านก็เลยว่าเออไปถ่ายให้เบิ่ง ก็เป็นเนี่ยพี่น้องข้างเฮือนกันเนาะ สำหรับค่ารองค่าดองก็ ร้อยสามสิบล้านพี่น้อง ร้อยสามสิบล้านเป็นเงินบาทก็ ประมาณสองแสนเนาะสองแสนหกเจ็ดพันนี่แหละ ก็ประมาณนั้นพี่น้องเลย ก็ถือว่าหลายเนาะ หลายเด้คันเป็นเทียบใส่ค่าดองปกติของ คนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยปกติคนบ้านเฮาก็ สาวสามสิบล้านเนาะประมาณนั้น เอ่อนี่ถือว่าได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ามาสู่มาขอ ก็มาอันนี้ ก็เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเฮาก็ถ่ายให้เบิ่ง เป็นอันนั้น เป็นแบบว่าพอได้ให้เออได้เบิ่งนำกัน โอ้ยมื้อนี้เฮาออกมาหัวหน้า โอ้ยขี้แล้ว ขี้แล้วนั่นน่ะขี้แล้วโอ้ <laughs> ขี้แล้ว มาดูหมาขี้อี <laughs> โอ้บรรยากาศดีเนาะสายป่านมื้อนี้เนาะ
มันขี่
บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง
มันขี่
อืมมันหาบ่อนขี้บ่อนเหี่ยวมันสิเกือกหั่นติบัดนี้นะ เอาขี้อีกแล้วบ่ฮะ โอ้ยคือขี้หลายแท้ <laughs>
นี่ก็ขี่นี่ก็ขี่ ขี่ว่าแต่ มักอินดี้มัก มักอินดี้มักนกผีขี่ ขี่ม้า ขี่ม้าหน่อย
ไปเมื่อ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 ดูสิไปเมื่อไป เมื่อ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  เมื่อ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  <laughs> บรรยากาศอยู่บ้านนะพี่น้อง อากาศดีได้ยินเสียงเขียดฮ้องยามแลง เพราะเฮ็ดหน้าแซงหน้าปังเนาะ ลูฟี่ <laughs> ไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้มีประมาณนี้เนาะถ่ายเป็นคลิปบ่ยาวปานใดพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองวาสุกในเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย